โอเคก็มันคือ Minecraft นะครับแต่ตอนนี้ทำไมมันแหลกจังเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะออกแล้วเข้าใหม่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคิดกันถึงนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับกลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเมื่อกี้มันหลุดนะครับโอเค โอเค โอเคครับโอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปไปอีกรอบนึงนะครับสงสัยว่าผมจะหลุดนะครับ โอเค โอเคครับเราก็มาอยู่กับ Minecraft กันอีกแล้วนะ เมื่อกี้มันหลุด2รอบแล้วนะครับ โอเคครับก็ขอประทานโทษกันด้วยครับ โอเค กับเริ่มคิด เอ้ยเราไม่ได้เป็นวี โอเคครับเข้ามาแล้วนะครับโอเค โอเคผมก็อยู่สีเขียวอย่างเช่นเดิมนะครับ เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับโอเค นะครับโอเค มาอัดคลิปกันแล้วโอเค40โอเค อันนี้ประมาณ1 นาทีนะครับ ว่าเขาจะเสร็จกันนะครับโอเค โอเคครับผมก็ยุ่งๆนะครับไม่ได้อัดคลิปเพราะผมกำลังทำเซิร์ฟอยู่นะครับ เป็นเซิร์ฟแนว แบบนี้ครับ เป็นแบบ เซิร์ฟ แบบยิงปืนใช่เซิร์ฟยิงปืน จะเปิดวันไหนก็ไม่รู้นะครับ มัวทำนะครับแล้วไม่มีเวลาอัดคลิปมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะรีวิวการอัดคลิปอันนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ให้ดูนะครับ ที่เป็นเซิร์ฟผมนะ ผมจะรีวิวให้ดูนะ โอเค ทะเลาะกัน โอเค โอเคก็ได้มักมาแล้ว เล็กๆช่างตีจริงๆนะมึงเนี่ย อู้ยังเหล็ก ต่อไปเลย ต่อไปเลย มาไปครับ ต่อเข้าไปครับ โอเคครับ คลิปนี้เรามีเสียงรบกวนหน่อยนึงก็ขอประทานโทษนะครับ แต่คงจะไม่มีครับ เพราะผมอยู่ในห้องแคสเกมนะครับ เดี๋ยวคงจะไม่มีครับ นี่บล็อกจะหมดว่ะ กระโดดข้ามเลยนะ แล้วกูจะกลับไงอ่ะ โอเคกระโดดข้ามไม่ได้ แต่เรื่องบล็อก คุณ ก็ไม่เป็นไรนะ เรามีโอกาสทำใหม่ได้นะครับเราก็ต่อบล็อกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว ต่อบล็อกแป๊บ บล็อกมา โอ้ยบั๊ก เซิร์ฟนี้ผมมันบั๊กนะครับ โอเค โอเคก็ อุ้ยเล็ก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  โอเค ได้สักทีครับ เฮ้ย วัดเตะแลกของไม่ได้ โอเคเราจะไป โอเคเราจะไปเอาทองกันนะ เจ็บ เฮ้ย ผมเป็นไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้กำลังเจ็บอยู่เนี่ยนะ โอเคครับ โอเคครับ โอเค ไปซื้ออาหารนะครับ โอเค เชื่อบัก โอ้ยตายแล้วเซ็ต ช็อกโกแลตชิพ โอเค อ๋อ ได้หมวก เครื่องเสื้อนะ ใส่เลย โอเค ดาบนะครับ โอเคเอาดาบนะ โอเคเราก็จะไปฟันได้แล้วนะโอเค เราจะไปฟันกันนะครับ เราจะไปฟันกัน นี่ก็6 นาทีแล้วนะครับ จะพลิกเอ็ก เราทองกัน มีคนมาละ นี่ลืมแลกบล็อกว่ะ เอ้ยกันเตียงกันเตียงกันเตียงนะน้อง กันเตียงด้วย คนมาแล้ว ยุ่งเลย กันเตียงด้วยกันเตียงฝากกันเตียงด้วย โอเค เนี่ยเรียกของกัน บอกให้เพื่อนกันเตียงให้แล้วนะครับ โอ้ย เอาอะไรมาอ่ะ โอ้ ผมว่าได้ แลกเร็วกว่านะโอเค ไปนะ ไปกันนะโอเค จังหวะนี้สวยนะครับ โอ้เชี่ยลงลาวา What the hell เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหยุด เฮ้ยกูเป็นไรอ่ะ โอเคหยุดละ กูตายหลายรอบจังบ้า มินิเกมครั้งนี้ เราจะไม่อัด ชีวิตรอดนะครับเราจะมาอัดมินิเกม2รอบกันนะ เพราะเห็นคนชอบดูนะโอเค กูยินตั้งนานไม่แลกของ โอ้ยไอ้ขวัญหมา โอเคแลกกางเกงกับชุดเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็ แบบ แล้วก็เอาเหล็กมาแล้วก็ ดาบมาประมาณนี้ ที่ขุด pickaxe ไว้นะ โอเคเราได้ออกศึกแล้วนะ แต่บล็อกไม่มี เราต้องกลับมา craft บล็อกอีก นะครับ การเล่น Bedwars นี่ไม่ใช่อะไรที่เรื่องง่ายนะครับ เสกไปเยอะๆเลย นี่ไม่ได้เสกดิแลกของครับ Skyward Shop โอเค ไป เวลาเอาลบเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะ เฮ้ย อย่าตก อย่าตก โอเคครับไม่เป็นไรมากครับ โอเค เอ้ยสีแดง สีแดง ตบปิวเลย มาดิ สีแดง เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีแดง อ้าว สีแดงหายไปไหนละ เมื่อกี้ยังเห็นสีแดงอยู่เลย มันนี่นะ ตีปิวไปเลยตีปิวโอ้เฉย โอเคครับสกายวอลครั้งนี้คงจะแพ้นะ โอ้ กันเตียงก็ไม่เตียงกูบอกเพื่อนไป2รอบแล้ว แถมเราก็ ดาบ ไม่เห็นโหดเลย เอากู เสียเอ้ย โอเค นะ โอ้มันดับเรื่อยๆดับเรื่อยๆอันเดียวแล้วก็คับดับเหล็กได้ อยากขับ OP เราจะเล่นแบบ ไม่ทับ OP นะครับ ได้ทับ OP กับแอดมินนะครับผมไม่ขอแอดมินมาครับโดยการพิมพ์อังกฤษนะ โอเค งั้นผิด การอ่านอังกฤษนี่ก็ เรื่องง่ายๆนะ อ่ะกูเงียบทำไมวะ โอเคมา โอ้ยสีน้ำเงินบุกใหญ่เลยว่ะ ไปฆ่าแม่ง น้ำเงินทำมันเก่งเหรอ ฆ่าสีแดงเหรอ มาฆ่าสีแดงเลย อุ๊ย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  pickaxe กูก็ไม่มี เฮ้ยกูกลับดีกว่า ติดอะไรเนี่ย เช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  กูติดละนาวเลย กลับกันนะ เชื่อ เอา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 กูตายกูตาย กูตาย กูตาย จบฮะ เชื่อกูฆ่าตัวตายดีกว่า เชื่อ เมื่อไหร่เกมจะจบวะเนี่ย13 นาทีแล้ว นี่คือจะบอกให้ครับเซิร์ฟนี้ครับเป็นเซิร์ฟที่ผมเกลียดมากเลยครับ ผมไม่เคยชนะเซิร์ฟนี้สักครั้งเดียวนะ ชนะแต่พวกเซิร์ฟแบบ ทนไม่ไหวละ ทนไม่ไหวละ มา มากูซื้อ pickaxe แล้ว กูบล็อกแล้ว กูลุยแล้วกูพร้อมลุยแล้ว มาพวกสีไหนอะทำเก่ง